ช่างมิน
ครับว่าไง
ทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อพอดีว่าลูกค้าเขาแจ้งมาว่าเขาดูย้อนหลังไม่ได้ครับผมเลยจะมาดูว่า มันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าไหนๆก็มาละเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการดูย้อนหลังเลยแล้วกัน
โอเคครับงั้นผมขออนุญาตนะครับ
ครับผมครับอาจารย์ โอเคเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการดูย้อนหลังนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเบื้องต้นเนี่ย หน้า interface ของเครื่องบันทึกแต่ละเครื่องนะครับจะไม่มีการเหมือนกันแต่ว่าเมนูในการเข้าเนี่ยจะเหมือนจะโดยส่วนรวมเนี่ยจะเหมือนกันนะครับ โอเค อันนี้เป็นของผมเป็นยี่ห้อ Hikvision เป็นยี่ห้อ Hikvision นะ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเข้าไปดูเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยนะครับผมให้เข้าไปที่คำว่า playback ครับ การดูย้อนหลังเนี่ยตัวเลือกจะมีหลักๆเลยจะมีอยู่3ตัวเลือกครับคือ1จำนวนกล้อง2วันที่ที่ดูครับผม3ช่วงเวลาที่ดูครับ โอเค ผมจะเลือกตัวกล้องตัวที่1นะครับก็คือตัวที่เราได้ใส่ไว้2เลือกวันที่ครับวันนี้วันที่16เนอะครับ ในช่วงเวลาเนี่ยครับมันจะทุกคนจะเห็นไหมว่ามันจะมีแถบดำกับแถบฟ้าแถบดำเนี่ยคือแถบที่ไม่ได้ถูกบันทึกครับส่วนแถบฟ้าเนี่ยคือแถบที่ถูกบันทึกแล้วเราจะเลือกดูย้อนหลังได้คือช่วงที่มีแถบฟ้านะครับ โอเค ให้เรากดเลือกตรงนี้ครับผม นี่ทุกคนเห็นไหมมันจะสามารถเลือกดูได้นะครับผม แล้วก็แถบเมนูด้านล่างเนี่ยก็จะมีให้เลือกปรับความเร็วปรับความช้านะครับแล้วก็ ปรับระดับในการดูว่าจะ ความเร็วในการคูณเท่าไหร่ ครับผม
ช่างมินครับถ้าลูกค้าต้องการเอาวิดีโอที่ตัดดูย้อนหลังออกมาล่ะครับทำยังไงครับ
อยากจะเอาข้อมูลในเครื่องบันทึกออกมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคสิ่งแรกเลยที่เราต้องมีก็คือแฟลชไดรฟ์ครับไปเดี๋ยวผมสอนวิธีการทำ โอเคเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการ Export ไฟล์ออกจากเครื่องบันทึกนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้เราเอาแฟลชไดรฟ์นะครับเสียบในข้างหลังเครื่องบันทึกนะครับผมที่จะมีช่อง USB นะครับ จากนั้นให้เราเลือกช่วงเวลาที่ต้องการนะครับผม โอเคหลังจากที่เราเลือกช่วงเวลานะครับผม ทุกคนจะเห็นเมนูตรงนี้ไหมจะมีเมนูครับจะมีตัวรูปกรรไกรครับผมให้กดรูปกรรไกรนะครับจากนั้นกำหนดช่วงเวลาที่กำหนดครับผม ก็คือประมาณจากบ่ายโมงถึงประมาณบ่ายสองนะครับโอเคจากนั้นให้กดเซฟนะครับ เลือก Video and Log ครับผม โอเคจากนั้นเนี่ยเครื่องบันทึกเนี่ยเขาจะเปิดข้อมูลภายในแฟลชไดรฟ์ออกมานะครับให้เราสร้างโฟลเดอร์ใหม่หรือว่าเราที่เราตั้งโฟลเดอร์ไว้แล้วก็ได้ครับผมจะเลือกเป็น CCTV นะ โอเคจากนั้นให้กดเซฟครับผม โอเคหลังจากที่เรากดเซฟเรียบร้อยนะครับผมให้ดูตรงบนขวามือนะมันจะกดขึ้นดาวน์โหลดตัวนี้นะครับผมให้รอจนถึง100เสร็จปุ๊บมันก็จะเรียบร้อยครับผมสามารถดึงแฟลชไดรฟ์ออกได้เลย
ถ้าอย่างนี้เราก็เอาไปเสียบกับคอมหรือโน้ตบุ๊กดูเพื่อดูได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมในกรณี นี้จะเป็นไฟล์ MP4 ครับผมสามารถคลิกเข้าไปแล้วก็ใช้โปรแกรมดูได้เลย
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผมยินดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการดูย้อนหลังเบื้องต้นกับวิธีการ Export ไฟล์เบื้องต้นครับถ้าสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ข้างใต้นี้ได้เลยครับผมขอบคุณครับ